ไปนั่งบ่นมันทำไมไม่ต้องบ่นหน้าที่เราทำตัวเองให้มีความสามารถยิ่งขึ้นไปถ้าเขาเห็นความสามารถเราเขาเห็นความสามารถนั้นไม่จริงวันหนึ่งไอ้คนนั้นก็ต้องลงมาเราก็ต้องขึ้นไปแทนที่อยู่ดี อย่าไปคิดว่าเขาเลียเก่งเขาจึงได้ขึ้นเพราะเขาเก่งจริงๆเขาจึงได้ขึ้นอย่างน้อยเขาก็เลียเก่ง ใช่ไหมล่ะก็มันเก่งจริงไงถ้ามันไม่เก่งจริงมันจะขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ยังไงแสดงว่าเก่งจริงคำถาม บางทีทำไมเราไม่ทำตัวเองให้เก่งแบบนั้นในเมื่อเรามั่นใจว่าเรามีความสามารถทำไมเราไม่เพิ่มไปอีกสักข้อหนึ่งล่ะเราก็เลียเข้าไปเพิ่มกับมัน ใช่หรือเปล่าแค่ปรับเปลี่ยนตัวเองนิดเดียวว่า มันไม่มีความสามารถแต่มันเลียจนได้ขึ้นหัวหน้าแต่เรามีความสามารถด้วยเลียด้วยเราไม่ขึ้นเป็นผู้จัดการเลยเหรอ ใช่หรือเปล่าเราอาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการเลยก็ได้นะ มันเก่งกว่าทำไมเราไม่คิดจะปรับปรุงตัวเองดีกว่าไปเพ่งโทษหรือไปด่าทอต่อว่าคนอื่นเขาหรือไปอิจฉาริษยาเขาหรือไปมองว่าเขาเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กลับมาทำด้วยตัวเองดิเราเห็นข้อดีตรงนั้นดิว่าข้อดีของเขาที่ทำให้เขาสำเร็จได้เพราะอะไรเราจำไว้นะการเอาอกเอาใจคนการเลียแข้งเลียขาคนไม่ได้เป็นความชั่วความเลวถ้าเราทำโดยเจตนาดีและเราทำโดยต้องการที่จะพัฒนาเพิ่มขึ้นจากความสามารถที่เรามี เราอยากสำเร็จไหมล่ะอยากสำเร็จแต่อยากสำเร็จเราไม่คิดจะเข้ากับเจ้านายได้เลยเหรอเราต้องเข้ากับเจ้านายให้ด้วยนะในระบบองค์กรทุกที่ทุกทางมันล้วนแล้วแต่ไต่เต้ากันด้วยการประเมินจากข้างบนทั้งสิ้นข้างบนจะเห็นความสามารถเราเราต้องเอาตัวเองเข้าไปมีความสามารถให้เจ้านายเห็น ถ้าไม่เห็นน่ะแล้วเขาจะประเมินให้เราเห็นได้ยังไงต้องแสดง คนในสังคมชอบใช้คำว่าอะไร ดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย อย่าอย่าเด่นดีพออาจจะไม่เชื่ออาจารย์บอกว่าต้องเด่นด้วย ถ้าอยากจะดีต้องเด่นแล้วจะประสบความสำเร็จมันไม่เป็นภัย เป็นภัยนะมันเกิดขึ้นจากคนที่อะไรอ่อนแอ เพราะอะไรยอมรับการตำหนิติติงหรือคนเนี่ยลุมมาไม่ได้อย่างอาจารย์เนี่ยเด่นไหมเด่นอาจารย์เด่นกว่าใครอาจารย์จึงเป็นที่รู้จักของคนได้เมื่อเด่นแล้วต้องยอมรับอะไรยอมรับผล ผลคืออะไรคนจะใส่ร้ายป้ายสีคนจะดุด่าว่ากล่าวคนจะตรวจสอบเราคนจะขัดเกลาเราเราจะเป็นต้องยอมรับไหมต้องยอมรับแต่คำถามเราสำเร็จไหมสำเร็จถ้าเราไม่สำเร็จจะมีคนสนใจเราขนาดนี้ไหมไม่มีทางแต่วันนี้เราถึงจุดสำเร็จแล้วที่เราต้องการตามความพอใจได้ขนาดนี้นั่นแหละเรียกว่าความสำเร็จแล้ว ที่เหลือคืออะไรใครขัดเกลาอะไรเปลี่ยนแปลงตรวจสอบอะไรเราเราปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามเหตุตามปัจจัยที่เราสามารถทำได้เพื่ออะไรให้ความสำเร็จนั้นพัฒนาให้ยิ่งขึ้นไปและมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นยิ่งซักฟอกเราเรายิ่งสะอาดมากขึ้นเท่านั้นยิ่งตำหนิติติงเราเรายิ่งดีขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น เนี่ยทำแบบนี้ไปเป็นประจำประจำแล้วเราจะมีความเจริญในการทำงานมีความเจริญในการใช้ชีวิตอย่างยิ่งเนี่ยทำแบบนี้แล้วเราจะประสบความสำเร็จมากอย่าไปอิจฉาละอาใจอย่าไปอิจฉาริษยาอย่าไปห้ามให้เขาเลียเราก็เลียร่วมกับมันเลยจบ ลองดูซิมึงกับกูใครจะเลียเก่งกว่ากันมา มาลองดูกันสักตั้งหนึ่งมันจะเป็นอะไรไปวะไหนๆก็จะสำเร็จไปไปสำเร็จไปด้วยกันก็ได้ไม่เป็นไร มันจะเป็นอะไรไปใจอย่าไปมีความหยิ่งยโสโอหังอย่าไปอีโก้แต่ขอให้ตัวเองมั่นใจว่าตัวเองเป็นคนมีความสามารถจริงๆพอต้องมีความสามารถไม่งั้นสุดท้ายเราขึ้นไปมันก็เสียน้ำลายเปล่าเลียกันนั้นเป็นเลียฟรีนะทีเนี้ยไม่ช่วยอะไรเลยนะเพราะนั้นหน้าที่เราคือแก้ไขตัวเองให้ดีแล้วทำไปตามเหตุตามปัจจัยเพื่อให้ตัวเองความสำเร็จเกิดขึ้นในปัจจุบันให้ได้